โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอฮะ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางกอบัวที่เคารพทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกอบัว
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
โปรดเลือกนายณัชพล มลีรัตน์หรือจูนเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
แค่คิดถึงแค่โทรหามีปัญหาจูนช่วยได้กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง
เบอร์
เดือนหก
My Heart Studio
สาม
กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมัน
ร่วมสร้างการเมืองบ้านเราแบบสร้างสรรค์และโปร่งใสพร้อมสร้างประโยชน์ให้ชุมชนเพราะผมเข้าใจ อะไรคือปัญหาของชาวบ้าน อะไรคือเป็นประโยชน์กับชาวบ้านอะไรคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการ
หลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮา
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ขออาสาเข้าไปรักษาผลประโยชน์ทำหน้าที่ดูแลชุมชนเพื่อคนบ้านเรารับฟังทุกปัญหาและแก้ไขอย่างถูกจุด โปรดสนับสนุนเลือกจูนนายณัชพล มาลีรัตน์เบอร์สาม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 
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
พี่หลงรักเธอ เข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
เลือกคนดีคนทำงานจริงจังเพื่อสานต่อการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลแก้ไขปัญหามีความพร้อมและตั้งใจรับใช้ประชาชน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ส่งเสริมสร้างสรรค์สามัคคีสุจริตเลือกเบอร์สามจูนนายณัชพล มลีรัตน์เบอร์สามเบอร์สาม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เบอร์สาม อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกอบัวครั้งนี้เลือกผู้นำที่ดีมีความโปร่งใสแค่คิดถึงแค่โทรหามีปัญหาจูนช่วยได้เข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามโปรดเลือกจูนนายณัชพล
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
มลีรัตน์เบอร์สาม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 
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแล
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
คนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio